อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่ค่ะ พี่น้อง กำลังเดินทางไปบ้านทุ่งค่ะ แต่ว่าเขาจะไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ นี่เอิ้นขวัญ นี่ตาอ้นพลขับ พ่อจอนนี่ แล้วก็เด็กๆนะคะ นี่ค่ะสำคัญ บาทสามตัวนะคะ บอกคอยอยากอยู่ในกับตาละเด้ค่ะพี่น้อง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ่ายคลิปเสร็จก็เอาน้องออกมานะคะ เอ้ยไม่อยากโดนจำกัดพื้นที่เหรอลูก เอ้ย คนนี้ แอนนี่ คนนี้เอมมี่ คนนั้นไปไหนล่ะ <laughs> ไอวี่สีขาวค่ะ ดึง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  เอ้ย หนึ่งเดือนกับสองวัน
ไป
หนึ่งเดือนกับสองวันดื้อแล้ว อันนี้คุณพ่อกับคุณแม่เขานะคะต้นขวัญจันนี่ อ่า ขณะนี้เราถึงปั๊มน้ำมันแล้ว มือขึ้นเจ้าคือฝันดีค่ะ ฝันเห็นราชวงศ์ค่ะพี่น้อง ฝันเห็นในหลวงราชินีรอเก้ารอสิบ อืม อ้าวโห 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 บาทสามบาทสาม เออ เออ เออเอมมี่เอาไงคะ เออพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะอุ้มละสวัสดีค่ะฝากกด ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ